อยากกินขนมปังลดน้ำหนักแล้วจะกินได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังอยากลดน้ำหนักหรือว่าดูแลสุขภาพแล้วยังสงสัยว่าแล้วขนมปังล่ะจะกินได้ไหม เพราะว่าขนมปังเนี่ยมีแต่แป้งวันนี้นะคะหมิวก็อยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากกินขนมปัง แต่ว่าเรากำลังไดเอทหรือว่าลดน้ำหนักอยู่นะคะหมิวก็อยากจะแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกินได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องควบคุมในส่วนของพลังงานนั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่ชอบทานขนมปังจริงๆนะคะ วันนี้หมิวก็มีเทคนิคนะคะสองเคล็ดลับมามอบให้กับทุกคนนะคะข้อที่หนึ่งให้เลือกทานขนมปังที่ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ และเป็นขนมปังเจค่ะ เพราะว่าขนมปังที่ไม่มีน้ำตาล หรือว่าขนมปังที่ไม่มีไข่เนี่ยเขาจะมีพลังงานที่ต่ำกว่าขนมปังแบบปกติค่ะ แต่เนื้อของเขาเนี่ยก็จะมีความกรอบนอกหรือว่าแข็งนอกนุ่มในนะคะ แต่รับรองค่ะว่าก็กินได้ไม่ยากเพราะว่าหมิวเนี่ยก็ทำขนมปังชนิดนี้ขายอยู่นะคะ ลูกค้าของหมิวหลายท่านกำลังลดน้ำหนักอยู่ แต่ก็ทานขนมปังได้แล้วก็มีน้ำหนักที่ลดลงแล้วก็สุขภาพที่ดีได้ค่ะแบบที่สองเลยก็จะเป็นขนมปังแบบคีโต low carb นะคะ ซึ่งขนมปังชนิดนี้เนี่ยจะไม่มีแป้งเนยนมน้ำมันน้ำตาลนะคะ เขาเนี่ยจะใช้เป็นแป้งอัลมอนด์แล้วก็ wheat gluten เนี่ยแทนนะคะ เป็นวัตถุดิบที่ทดแทนขนมปังแป้งสาลีนั่นเองค่ะแต่ในส่วนของพลังงานเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ขนมปังแบบมีแป้งเนี่ยก็อาจจะมี carb สูงไขมันต่ำ แต่ว่าขนมปังแบบสายคีโตเนี่ยก็อาจจะมี carb ที่ต่ำแต่ว่าไขมันที่สูงอ่ะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยสามารถเผาผลาญแบบไหน บางคนก็ชอบเผาผลาญไขมันก็ต้องเลือกแบบสายคีโต แต่ว่าถ้าท่านไหนเนี่ยเผาผลาญแป้งเก่งนะคะ ก็ต้องเลือกแบบขนมปังปกติ แต่ว่าเราก็เลือกในส่วนของไขมันแล้วก็น้ำตาลที่น้อยลงนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะทุกคนแค่เราเลือกเป็นเราก็สามารถทานขนมปังเนี่ยได้แบบมีความสุขจริงๆแล้วขนมปังเนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายนะคะ เราต่างหากที่ต้องเลือกบริโภคนะคะ แล้วก็เรื่องจำกัดของปริมาณในการทานให้เหมาะสมต่อร่างกายของเรานั่นเองค่ะ รู้แบบนี้แล้วทุกคนก็ไม่ต้องเครียดเรื่องการทานขนมปังแล้วนะคะ เราก็หันมาดูพลังงานนะคะ หรือว่าส่วนประกอบของขนมปังแทนเนี่ยแค่นี้ก็จะทำให้เราเนี่ยทานขนมปังได้แบบไม่รู้สึกผิดค่ะ แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าจะซื้อขนมปังที่ไหนดีหมิวก็แนะนำขนมปังของหมิวนะคะ เพราะว่าขนมปังของหมิวเนี่ยเป็นแบบไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีไขมันที่ต่ำแถมเจวีแกนก็ทานได้นะคะ กินแค่ครึ่งชิ้นก็อิ่มแล้วนะทุกคน และที่สำคัญสามารถเอาไปทำเมนูได้หลากหลาย จะเอาไปชุบไข่หรือว่าทาแยมเนี่ยรับรองเลยค่ะ ว่าแม้ไม่มีน้ำตาลแต่ก็กินง่ายแถมขับถ่ายดีด้วยนะทุกคนหรือถ้าใครยังไม่สะดวกสั่งของหมิวนะคะหมิวก็แนะนำให้หาซื้อตามร้านสุขภาพใกล้บ้านนะคะ เพราะตอนนี้ก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะทำขนมปังแบบไม่มีน้ำตาลหมิวสนับสนุนให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพ แล้วก็เลือกทานของดีๆที่ดีต่อสุขภาพกันนะคะ ถ้า ทุกคนชอบเทคนิคเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าสูตรทำขนมง่ายๆหมิวก็ฝากกดไลค์กด subscribe กับหมิวด้วยนะคะ แล้วหมิวจะเอาคลิปดีๆเทคนิคดีๆมามอบให้กับทุกคนอีกสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย